เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวนารีตันทเสถียร อัยการสูงสุด นำรองอัยการสูงสุด เลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุด นายกสมาคมภริยาอัยการ อุปนายกสมาคมภริยาอัยการ และสมาชิกสมาคมอัยการเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกสลากบำรุงสภากาชาดไทย ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำคณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุทธิศักดิ์ตันตะโยธิน รองเลขาธิการกสทช สายงานกิจการโทรคมนาคม สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายคูปองเล่นเกม และออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนางพนิดาชอบวนิชชา ประธานคณะกรรมการแผนกจัดพิมพ์สูจิบัตรงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดพิมพ์สูจิบัตรงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายทิติพัฒน์สุจิตวณิช นายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาภิเษกและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายการุณจันทรางสุ นายกสมาคมราชกรีฑาสโมสร นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา นำนางบานเย็นภูเงินและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดิน เลขที่ สามสามหนึ่งสามเจ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดดู อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการของมูลนิธิชัยพัฒนา และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหม และภาพวาดจากนิทรรศการ ฉันคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย พลเรือเอกสุภพัฒน์ยุทธวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือนำผู้แทนกองทัพเรือผู้แทนศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาหารแห้งดังนี้ปลากระตักแห้งปลาทูเค็มปลากระป๋องน้ำปลากะปิและเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน นายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและโอกาสนี้คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะเกษียณอายุราชการวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาพร้อมทั้งรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ นายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารคณะครูและผู้เกี่ยวข้องกับกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของโรงเรียนและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และในโอกาสนี้คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษากลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยที่จะเกษียณอายุราชการวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาพร้อมทั้งรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารคต วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงเจิมยอดฉัตรและปลียอดเจดีย์ซึ่งจะนำไปประดิษฐาน ณ เจดีย์พระธาตุป่าพจนุตมะมงคล วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์ อำเภอเถินจังหวัดลำปางโดยการจัดสร้างเจดีย์ดังกล่าวเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการคืนธรรมชาติสู่ธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์ปีที่หกเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเจริญพระชนมายุแปดรอบเก้าสิบหกพรรษายี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีความสูงสิบแปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานชื่อเจดีย์อันมีความหมายว่าเจดีย์สถานที่สถาปนาขึ้นเพื่อบูชาพระอุดมปาพจน์อันนำมาซึ่งความเจริญซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วพร้อมประทานพระอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนมายุแปดรอบยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปประดิษฐานไว้ที่เจดีย์ด้วย